สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว ตอนนี้นะครับเรามีอุปกรณ์กล้องให้เราเลือกใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เป็นกล้องประเภทที่เป็นตัวเล็กๆอะครับ แล้วสามารถถ่ายคอนเทนต์ให้ภาพให้คลิปที่ดีกว่ามือถือ แม้ว่ามือถือจะพัฒนาไปขนาดไหนก็แล้วแต่พิกเซลจะเยอะยังไงครับ ส่วนสำคัญก็คือเรื่องของเซนเซอร์ เซนเซอร์มือถือเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กมากครับ ภาพที่เราได้เนี่ยมันก็จะเป็นภาพประเภทแบบเป็นภาพคอมพิวเตอร์ พอมันเล็กปุ๊บเนี่ยเซนเซอร์มันเป็นเหมือนตัวเก็บต้นทุน พื้นที่มันมีอยู่แค่นั้นนะครับ ต้นทุนก็จะน้อย เอามาขยายใหญ่ยังไงเนี่ยมันไม่ได้ความหนาแน่นของพิกเซลเท่ากับกล้องถ่ายภาพครับ ทีนี้พวกกล้องเล็กๆที่เราใช้กันเนี่ยครับก็จะเป็นกล้อง compact ขนาดเซนเซอร์ตอนนี้ที่ใหญ่สุดคือ หนึ่ง นิ้ว เพราะพอขึ้นไปเป็น เอ พี เอส ซี ก็จะเป็นเรื่องเยอะแล้วครับ เปลี่ยนเลนส์ตัวใหญ่พกยาก แล้วสำหรับตัวผมเองเนี่ยตอนนี้เราทำคลิปเราก็เริ่มที่จะขยับเป็น โฟร์ เค บ้างแล้วครับ เมื่อก่อนจะทำแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เพราะก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่พอมาถึงยุคนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็ต้องมีการอัปเดตความคมชัดของคลิปของช่องเรานิดนึงนะครับ เราก็เลยทำการอัปเกรดอุปกรณ์แล้วผมก็ไปเลือกกล้องมาตัวหนึ่งครับ ก็คือ Osmo Pocket ทรี วันนี้จะพูดถึงเรื่องความรู้สึกว่าทำไมถึงได้เลือก Osmo Pocket ทรี นะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องการที่จะทำคอนเทนต์ โฟร์ เค แล้วตอนนี้กล้อง Sony แซด วี วัน ที่ผมใช้อยู่เนี่ยมัน โฟร์ เค ได้นะ นี่ผมก็บันทึกเป็น โฟร์ เค ทำได้ดีด้วย แต่ก็จะได้แค่ประมาณหนึ่ง อันดับที่สองคือเราอะทำคอนเทนต์หลากหลายครับ เราต้องการที่จะพกอุปกรณ์ออกไปติดตัว ซึ่ง vlog ตอนนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นกล้อง Canon PowerShot วี สิบ ที่ทำเป็น vlog ที่เกาหลีอะไรแบบนี้ ก็ใช้กล้องตัวนี้ ข้อดีของตัวนี้กระชับมือดีครับ หน้าตามันกระชับมือดีแล้วมันก็พกง่ายเหมือนถือมือถือหนึ่งเครื่อง แต่ข้อที่ค่อนข้างจะเป็นข้อจำกัดก็คือเรื่องของระบบการสั่น เพราะว่าพอมันเป็นกล้องแบบนี้มันก็จะต้องใช้การสั่นด้วยจอก็จะได้ประมาณหนึ่งครับ มี backup ไว้ เราก็เลยมีกำลังเสริมมาใหม่เป็นไอตัว Osmo Pocket ทรี เนี่ยครับ ที่เลือกตัวนี้ย้ำอีกทีว่าอันนี้คือพูดถึงสาเหตุของการตัดสินใจเลือก เนี่ยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ Sony แซด วี วัน ที่ผมใช้อัดเป็น โฟร์ เค พูดพูดอยู่จู่ๆจาก record เฉยเลย คือ โฟร์ เค มันเหนื่อย เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเทคโนโลยีเดิมเนี่ยมันจะยิ่งเหนื่อยหนักครับ แต่เทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่แล้วตัวนี้ Osmo Pocket ทรี เนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่งผมจะพูดถึงความรู้สึกแล้วความรวมๆในการที่ได้ลองใช้งานรายละเอียดเทคนิคต่างๆเนี่ยมีอยู่ใน YouTube เต็มไปหมดเลย เพราะมันออกมาสักพักหนึ่งแล้วแต่มันหาซื้อยาก ตอนนี้มันมีแต่ resale ผมได้มาจากร้าน Digital to Home ครับ ร้านเดิมเจ้าประจำที่ได้ Fujifilm เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหก มานะครับ มันต้อง pre อะครับ ผมก็ pre แล้ว pre จองไปก็ตอนแรกเขาบอกว่าเดือนนึง แต่ว่าอีกสองวันถัดมา ของมาพอดีเลยได้เข้าไปเอาของครับ ใช้เวลารอแค่ สอง วัน แล้วก็ได้มาในราคาศูนย์ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครจะซื้อนะครับ แนะนำให้เป็น Creator Combo ดูดีๆ กล่องจะเป็นแบบนี้กล่องจะกว้างหน่อยหน้าตามันจะคล้ายๆกัน แล้วเขาจะมีคำว่า Creator Combo แบบนี้ Creator Combo ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ตัวปกติจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ตัวกล้องของเขาเนี่ยครับจะมีแค่ตรงนี้ แล้วชิ้นเนี้ยจะเป็นแค่ฐานไม่ได้มีแบตนะ ชิ้นเล็กเนี่ยจะเป็นฐาน ยู เอส บี ซี เขาจะอยู่ที่ตูด พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะใส่ขาตั้งกล้องไม่ได้ ต้องมีตัวฐานอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่รู้สึกว่าตัวปกติก็มีให้มาด้วย พอเสียบตัวนี้แล้วข้อดีคือจะมีรู ยู เอส บี ซี อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถใส่ขาตั้ง มีรูขาตั้งมาตรฐานของกล้องมา ก็จะสะดวกขึ้น เวลาเราจะวางเขาเราก็จะกางขาตั้งได้ ส่วนอื่นๆที่ Creator Combo ให้มานะครับ ก็คือกระเป๋าอันนี้ทั้งอันเลย คือเป็นที่เก็บ ผมชอบตรงที่มันเหมือนเขาคิดมาให้อะนะครับ ว่าคนที่ใช้งานอ่ะ อันนี้มันคือ ซี เอ็กซ์ Customer Experience คือประสบการณ์ของ Customer คือเมื่อก่อนมันจะเป็นแค่ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ใช่ไหมเป็น User Interface User Experience อันนั้นจะเป็นเรื่องของแอป แต่พอมันเป็นเรื่องของคนเนี่ย ก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ เป็น Customer Experience อันนี้คือให้ประสบการณ์ที่ดีครับ เป็นกระเป๋าเก็บกล้องที่ใช้งานได้ดีเรียบๆนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานี่คือชุดแบตเตอรี่สำรองหน้าตาคล้ายๆตัวเมื่อกี้นี้ เหมือนกันฟังก์ชันเดียวกัน มี ยู เอส บี ซี เหมือนกัน แต่อันนี้จะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างใน เราเสียบตัวแบตอันเนี้ยมันจะชาร์จไฟเข้ากับเครื่องนี้ได้ น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงถือได้ง่ายขึ้น อันนี้มันคือจากประสบการณ์การใช้งาน เพราะผมอะเคยใช้ตัว หนึ่ง Osmo Pocket ตัวหนึ่ง ตอนนั้นเป็นตัวแรกข้อจำกัดเขาเลยค่อนข้างเยอะ แล้วต้องต่อกับมือถือ แต่อันเนี้ยไม่ต้องต่อแล้ว โอเคผมรู้แล้ว คือ Sony แซด วี วัน เนี่ยอัด โฟร์ เค นะครับ เขาจะอัดได้ทีละ ห้า นาที ครบ ห้า นาทีก็จะตัด เราไม่เคยอัดยาวขนาดนี้ ตอนนี้เรารู้แล้วครับ เราได้รู้ได้เห็นกับตัวเลย ตัวขานี้เขาก็ให้มาด้วย อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว อันนี้อีกอันหนึ่งที่เขาแถมมาถ้าเป็น Creator Combo นะครับ เป็นเลนส์วาย แล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวเคสเก็บนะครับ เวลาเก็บก็เราปิดเครื่องแล้ว เขาจะพับเก็บตัวเองไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอาใส่ไป เอาด้านจอคว่ำเข้าข้างใน ก็จะอยู่แบบนี้ อยากให้มันเล็กลงก็ถอดตรงนี้ออก ก็จะเหลือแค่นี้ขนาดประมาณกล่องแว่นผมเลยครับ แล้วตัวของกล้องเองเนี่ย เราก็จะเลือกได้ว่าเราจะถ่ายเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน โดยที่ต้องไม่ต้องมาคอยพลิกกับกล้องนะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ Osmo Pocket สาม ถ่ายคลิปรีวิวอันนี้เลยแล้วกันครับ อันนี้เป็นภาพจาก DJI Osmo Pocket สาม แต่สังเกตว่าเห็นกว้างไปยันประตูเลยนะครับ ระยะเท่ากันกับตัว Sony แซด วี วัน ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรเหมือนกัน แต่ว่าพอมันเป็น โฟร์ เค มันจะไม่ต้องถูก crop กล้องแบบนี้ Sony แซด วี วัน เนี่ยครับ พอเป็น โฟร์ เค เนี่ยเขาจะถูกบีบ crop เข้าไปนิดหนึ่ง แล้วทีนี้ถามว่าแล้ว Osmo Pocket อะเรื่องของไมค์เป็นยังไง ตอนนี้ผมบันทึกผมก็ใช้ไมค์สตูดิโอแบบนี้อยู่ อันนี้คือเสียงจากไมค์ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเสียงจากกล้อง นี่คือเสียงจากกล้อง Osmo Pocket โดยตรงนะครับ คือตัวกล้อง Osmo Pocket สามอ่ะเขาไม่ได้มีที่เสียบไมค์หัวกล้องแบบนี้ ไม่ได้มีรู สามจุดห้า ถ้าตัวมันเป็นแบบนั้นแล้วมาใส่อันนี้เนี่ยมันดูไม่น่าจะเข้ากัน เขาคิดมาแล้วเขาให้ไมค์ลอยมาด้วย อันนี้คือเป็น deal breaker สำหรับผมมาก เป็นจุดที่น่าสนใจมาก อันนี้คือไมค์ DJI MIC ทู ไมค์เนี้ยหน้าตาแบบผมชอบหน้าตาดี วิธีการหนีบของเขาเนี่ยก็เป็นหนีบธรรมดาทั่วไปอันหนึ่ง และเขาก็มีแม่เหล็กตัวนี้ ซึ่งเป็นแม่เหล็กที่ดูดดีมาก เราทำแบบนี้ได้อย่างสมมุติเสื้อผมอะมีกระเป๋าแบบนี้ครับ ถ้าเราหนีบ เราจะเห็นแบบนี้ เราจะเห็นตรงนี้ ถ้าเราใช้ตัวนี้เราจะเห็นลักษณะนี้อ่ะเราเอาโลโก้เขาให้ตรงๆ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะไม่ค่อยเป็นที่สังเกตหลายๆช่องที่ผมเห็นเขาใช้เนี่ย เขาก็จะใช้เป็นลักษณะนี้ แค่นี้เลย เดี๋ยวเราจะลองไมค์ตัวนี้กัน โอเค อันนี้เป็นเสียงของ DJI MIC ทู นะครับ เป็นตัวส่งอยู่ตรงนี้ เราก็จะใส่ไว้ได้แบบนี้ เวลาเราเดินไปไหนมาไหน เราก็จะใช้ตัว Osmo Pocket สาม เนี่ยล็อกได้แล้วเราก็ใช้ไมค์อันนี้พูดเป็นเก็บเสียงได้ เอาออกแล้วกัน มันผมชอบตรงที่มันครบถ้วนดี อีกอันที่ผมจะสามารถลองให้ดูได้ในคลิปนี้นะครับ ก็คือเรื่องของฟิลเตอร์ ซึ่งตอนนี้ผมใส่เป็น Black Pro Mist จะให้ดูว่ามันยังไง เนี่ยความฟุ้ง มันจะมีความฟุ้งของไฟ อันนี้คือ เค แอนด์ เอฟ Black Pro Mist หนึ่งต่อแปด เดี๋ยวผมจะเอาฟิลเตอร์ออก เราก็จะเห็นว่าฟุ้งน้อยลงแล้ว แล้วจะลองใส่ของ ดี เจ ไอ ที่เป็น Wide นะครับ อันนี้ก็คือก็กว้างมากแล้วนะ เห็นจนทะลุไปข้างหลังแล้ว อันนี้เป็นกว้างขึ้นไปอีก เห็นหมดเลย แต่มันก็จะมีบวมๆโค้งๆนิดหนึ่ง ข้อดีของอันนี้มันจะอยู่ตอนที่เวลาเราไป vlog อะครับ ก็จะให้ feel กว้างๆ อันนี้เขาเท่ากับ สิบห้ามิลลิเมตร ระบบของฟิลเตอร์เขาที่เป็นแม่เหล็กแบบเนี้ย ก็เป็นระบบที่ดีนะครับ มันเป็นเหมือนการพัฒนามา เพราะนี่คือตัวที่สามแล้ว ขอกลับไปใช้ไมค์อันนี้กลับมาดีกว่า ไมค์เขานี่เวลาเปิดปิดมันสั่นได้ด้วยนะครับ ตัวไมค์เนี่ย คือผมเคยใช้ตอน DJI Osmo Pocket ตัวแรก ตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยเห็นกล้องแบบนั้นมาก่อนเลยนะครับ แต่ตัวนั้นเนี่ยก็ใช้ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะมันดันต้องมาอิงกับ iPhone แต่อันเนี้ยไม่ต้องมีมาเสียบมือถืออะไรให้มันวุ่นวายแล้ว เขาเป็นกล้องด้วยตัวเขาเองเลย ขนาดก็ใหญ่ขึ้น เซ็นเซอร์ก็เป็น หนึ่ง นิ้ว มันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกตัวนี้มาใช้งาน แล้วมีไมค์ครบถ้วนแก้ปัญหาได้ดีมีกระเป๋าเก็บ กิมมิคอันคือเรื่องของไมค์นะครับ เคสตัวนี้สังเกตว่าข้างบนจะมีช่องแบบนี้ เอาไมค์เสียบเข้าไปล็อกไว้เงี้ยครับ เป็นเหมือนสัมภาษณ์ได้ถือพูด แบบนี้ได้โดยใช้อุปกรณ์ที่เขามีอยู่ คือมันเรารู้สึกได้ว่ามันมีการคิดออกมานะครับ แล้วหน้าตามันก็ ดูดีคุ้มราคาครับ สรุปรวมคือมันคุ้มราคา สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย คุ้มเลย ตอนนี้เหมือนของจะเริ่มทยอยเข้ามา ถ้าใครสนใจอยากได้ยังไงก็ลองไปจองไปพรีไว้กับร้านที่คุณเลือกนะครับ มีหลายร้านเลย หลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปช่องต้องซ่ารีวิวก็คงใช้ DJI Osmo Pocket เนี่ยแหละครับ เป็นกล้องหลักของช่อง มันยังมีอะไรให้ผมได้ไปเรียนรู้ได้ไปลองได้อีกเยอะนะครับ เรื่องของระบบการถ่ายภาพที่เป็น D-Log ที่เป็นจืดๆ ผมปรับให้ดูแล้วกัน ภาพ D-Log M แบบนี้ของเขาเนี่ย ไอ้ภาพซีดๆแบบนี้ครับ ถ้ามืออาชีพเนี่ยเขาจะเอาไป Color Grade ตอนหลังเขาจะเอาไปใส่ LUT สิ่งที่เรียกว่า LUT อันนี้คือเชิงเทคนิคละ คือไอ้ภาพจืดๆแบบนี้แล้วต้องไปใส่ LUT เพื่อเอาสีกลับมา ข้อดีคือมันจะเป็นการที่ดึงเม็ดสีของภาพอะครับ ได้ครบถ้วนมากกว่าการถ่ายโหมดปกติ แต่ถ้าเราเป็น user ธรรมดาทำคลิปทั่วๆไปทำคลิปที่เน้นคอนเทนต์สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพูดไม่ได้เชิงเทคนิคมากนักเนี่ย เรากลับไปใช้โหมดปกติของเขาได้ เพราะว่า โหมดอย่างเงี้ย สีมันก็ดีมากแล้ว เพราะตัวนี้ทางเทคนิคคือได้ภาพ สิบ บิต กล้องเล็กทั่วไปจะได้ที่ แปด บิตครับ มันเหมาะสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนั่นแหละครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้อง เอามาอัปเกรดอีกสักทีหนึ่งก็ลองดูกันต่อไปครับ ว่าอุปกรณ์ที่เราใช้งานมันจะเป็นตัวเครื่องมือพาเราไปที่ไหน พาเราไปอย่างไร และเราก็เลือกอุปกรณ์จากสิ่งที่เราทำ เพราะอุปกรณ์มันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเต็มไปหมด มันก็คงจะดีถ้าจะบอกว่าเราก็ซื้อหมดเลยสิ ก็โอเคครับ ถ้าเราซื้อหมดเลย แต่ทีเนี้ยเราก็ใช้ได้ทีละอัน มันจะมีบางอันที่ เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันใช่อ่ะ เราชอบ เราจะเอามาใช้บ่อยๆ อันนั้นน่ะเป็นทางของเรา เป็นสิ่งของเรา ความคิดนี้แนวคิดนี้ใช้ได้กับการใช้ชีวิตทุกด้านเลยนะครับ ไม่ได้แค่การเลือกซื้อสินค้าอย่างเดียว เพราะว่าของมันเป็นตัวที่มาช่วยเอื้อประโยชน์ให้กับชีวิตของเรา ให้เราไปทำคุณค่าอะไรบางอย่างกับการใช้ชีวิตเรา ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิวครับ สวัสดีครับ